คืนที่เรือไททานิกออกเดินทาง มีคนบางคนยกเลิกการเดินทางกระทันหันโดยไม่มีเหตุผล พวกเขาอธิบายไม่ได้แค่รู้สึกว่าไม่ควรไป คุณเคยรู้สึกเหมือนเหตุการณ์นี้เคยเกิดขึ้นมาแล้วไหม ทั้งที่มันเพิ่งเกิดขึ้นครั้งแรก เดจาวูอาจไม่ได้หมายถึงการเห็นอนาคต แต่อาจหมายถึงความรู้สึกที่เหมือนกับเคยเกิดขึ้นมาแล้ว ซึ่งอาจเป็นเรื่องจริง เพราะเราเคยเห็นภาพความรู้สึกนั้นในจิตมาก่อนจริงๆ แต่บางครั้งก็ดูเหมือนจิตใต้สำนึกจะเดินทางข้ามเวลาได้ จนนำมาสร้างภาพในสมองก่อนเกิดเหตุการณ์จริง เช่นทุกครั้งที่เครื่องบินตกหรือเรือล่ม จะมีผู้โดยสารส่วนหนึ่งตัดสินใจยกเลิกการเดินทางกระทันหันด้วยความรู้สึกที่ว่าไม่อยากไป มันรู้สึกแปลกๆ เมื่อครั้งที่เรือไททานิกจมลง มีเรื่องเล่าถึงผู้โดยสารบางคนที่ปฏิเสธการเดินทางในวันนั้น พวกเขาไม่ได้ป่วย ไม่ได้มีธุระกะทันหัน แต่เป็นเพราะฝันเห็นภาพเรือลำใหญ่กำลังจมลงสู่ท้องทะเลลึก หนึ่งในนั้นคือ เจนีฟิลิปผู้หญิงชาวอังกฤษที่ฝันซ้ำๆถึงน้ำเย็นเยือกไหลทะลักเข้ามาในห้องหรูหราบนเรือ ความฝันนั้นชัดเจนจนเธอรู้สึกหนาวสะท้านแม้ในคืนที่อากาศอบอุ่น เธอตื่นขึ้นมาพร้อมกับเสียงหัวใจเต้นแรง และความรู้สึกที่บอกไม่ถูกว่า ถ้าเธอขึ้นเรือลำนั้น เธออาจไม่มีวันได้กลับมาอีกเลย เจนีตัดสินใจยกเลิกการเดินทางกระทันหัน ทั้งที่ซื้อตั๋วไว้เรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆต่างบอกว่า เธอคิดมากไปเอง แต่เธอยืนยันหนักแน่นว่า มันไม่ใช่แค่ความฝัน แต่มันคือคำเตือน ความรู้สึกนี้อาจเกิดขึ้นได้จริง แต่มีโอกาสน้อยมากที่จะเกิดขึ้นในช่วงชีวิตคนคนหนึ่งอาจจะมีโอกาสพบได้ไม่กี่ครั้ง และส่วนใหญ่จะเกิดเฉพาะช่วงวิกฤตของชีวิต ถ้าคุณอยู่ในวันนั้น คุณจะฟังเสียงลางสังหรณ์ของตัวเองไหม